นิกกี้นิกซัง
เราก็จะมาทำคอนเทนต์อะไรกันครับไก่เขียววันนี้
ตัดแล้วสบาย
อ่าต้องอยู่ที่เจ้าของเซิร์ฟครับ วันนี้จะพาทำอะไรต้องขึ้นอยู่ที่เจ้าของเซิร์ฟครับ
บอกว่าตัดไม้ก่อนสบาย
อ้าว คนหาย
ขุดดินครับผม
อ่านี่ครับ คนดังประจำช่องเรานะครับพัสพลนะครับ อ่า คนดังนะครับ คนดังครับ เดี๋ยวกดกดที่ตัวไอได้เลยนะครับ อยากไปดูช่องพัสพลทีมงานอีแซนะครับ
ดังไม่ดังคิดดูครับผมเวลาจุดไฟทำอะไรเนี่ย ผมนี่นะครับ
เอาพ่นกระบอกเนี่ยถืน
กูเอาไปได้เนี่ยโต๊ะแล้ว
เงียบใจละ
มันจะไม่ได้ยินเสียงผมนะครับ เดี๋ยวผมไปแก้กัน ลืมเปิดไมค์นะครับผม
อ่าพัสพลมาแล้วนะครับ
รู้หรือเปล่าครับว่าเวลาเราตัดไม้เสร็จเราต้องทำยังไงต่อครับ
โยนหินครับ
ผมถามพวกคุณครับ คุณคิวรู้หรือเปล่าครับ ตัดไม้เสร็จต้องทำยังไง
ตัดไม้เสร็จก็เอาไปเผาครับ
ไม่ใช่ครับ
เผาให้มันได้ถ่าน
เราต้องคราฟที่ขุดหินมาก่อนครับ
อ๋อ เออว่ะผมลืมปัจจัยนี้ได้ไงอะผมไม่ได้เล่น Minecraft นานแล้วเนี่ย
แล้วผมดวงดีมากครับ ผมขุดลงมาเจอถ่านเลย บอกเลยว่าถ่านเป็นปัจจัยแรกสำหรับมนุษย์ยุคยุคหินนะ
เออ ถ้าใครไม่รู้ว่าผมหายไปนานขนาดไหนจาก Minecraft นะครับ ในช่องผมก็มีนะ ไม่เล่นนานแล้วสามสี่ปีคือหลัง
คอนเทนต์ของ Minecraft part นี้ก็จะเป็นการเล่นด้วยกันสามคนนะ ใช่ไหม
ใช่
แล้วเป้าหมายของเราคืออะไรครับคุณไอคิว
นะครับผม
อ๋ออ๋ออย่าถามผมนะครับ ผมยังไม่รู้ครับ
คือการสำรวจนะครับผม เป็นการสำรวจของภาค สิบเจ็ด นั่นเอง
ฮะสิบแปดนะครับคน
เออ สิบแปด นะครับผม แม่เป็นมุกเล็กๆน้อยๆนะฮะ กะให้ฮาหน่อย อย่าลืมใส่ชามนะครับ ถึงโป๊ะนะ ดี
ตอนนี้ผมเจอเหล็กแล้วครับ
อุ้ย โทษที โทษที เมาส์ เมาส์หลุดเมาส์หลุด
โอ้ตกใจนึกว่า monster มาจากไหน
อืม ก็อย่างนี้นะ คำมา
พลพล
ครับ
ต้องมาดูต้องมาดูจอผมนะครับจังหวะนี้โคตรสวยสวยมากครับ
เฮ้ย ใจเย็นดิ ดูในกูตีมเกมมั้ยเนี่ย กูแคทเกมมั้ยเนี่ย ยุ่งไหนยุ่งไหน
อยู่ข้างล่างเลยครับเป็นถ้ำขนาดใหญ่มาก
อย่าบอกนะครับว่าคุณพัสพลจะพาทำบ้านใต้ถ้ำครับ
ใช่ครับผม
เป็นบ้านขนาด
ไอคิว เดี๋ยว อุ้ย หลักๆของเราคือทหาร ไอคิว เดี๋ยว มี อ่ะ เอาขวานไป ตัดไม้มาเผานะ
โอเค
อ่ะ เอาไม้มาเผาหนีมันสิได้ทาน
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่โกโก้แล้วกัน
ไม่โกโก้
เขาเรียกว่าอะไรวะไอ้
Dark Oak
ดาโก
อ่า
นึกว่าต้นโกโก้ไม่ใช่นี่หว่า
เนี่ยนะครับทุกคน
ใส่นิกสัน
เรียกผมครับ
อยู่มุมไหนเนี่ย เฮ้ย
อยู่ข้างล่างนะครับ ไม่ไม่รู้ว่า
ขุด ขุดติ่งอย่างนี้ใครจะลงได้วะเนี่ย
ต้องขุดลงมาข้างๆครับผม
เอ้ย มึงไม่ใหม่วะ เดี๋ยวกูส่งใหม่กับไฟไปฮะ
มีไหมอยู่มีไหมอยู่
เอาไฟปะ ประเด็นหลัก
ไม่น้ำก็ได้
ข้างล่างมีน้ำปะ
มีครับ ได้ยินเสียงน้ำครับ
เดี๋ยวเราต้องหาทางลงนะครับท่านผู้ชม นี่ เจอละ
เฮ้ย
น้ำอยู่ใกล้ๆจะไปไหนไกลครับเอ้ออะไรเนี่ย
ร้อย
อ้าว
นิกโดนซอมบี้ฆ่าตายเหรอ
ใช่ครับผม
อ้าว นี่ดูไว้นะครับ คนที่ห้าวมักจะเป็นอย่างนี้ทุกคนนะครับ
<laughs>
เนี่ย
เออจะค่ำแล้วนะครับเออเราไม่หาเตียงนอนกันเหรอครับ
น้ำมาไม่ถึงครับผม
อะไรนะครับ
ไอคิวมีไหมไหมครับ
มันจะค่ำแล้วครับเดี๋ยวผมเผาไม้ครับ
เออว่ะ เราไม่มีเตียงนอนนะ
ผมขอ
ตอนนี้
ผมขอ
เราจะผจญภัยครับผม จุดไฟเลย
ครับแต่ผมยังไม่มีดาบนี่เออครับดาบก่อน
ก็ขุดหินลงไปเลยนะครับ
เราจะเป็นดาบหินนะครับเดี๋ยวจะมีการปะทะกันเกิดขึ้นนะครับ
เฮ้ย เราลืมอะไรหรือเปล่า เราไม่มีอาหารนะตอนนี้ ไอคิว เราควรตัดหญ้ามาปลูกนะ
ผมมีไม้เยอะครับ
เดี๋ยว
แบ่งคนจริงๆอะ
ตัดหญ้ามาปลูก
เออว่ะแถวนี้มันเออนี่ไงเนื้ออันโอชะ
อะไรครับ
พิกพิก
เนื้อหมูฮะ
ใช่ครับ
คือบัว
เนื้อวัว
โอเคได้มาแล้วได้แค่อันเดียวไม่พอแบ่งกัน
อ้าว เดี๋ยว หนึ่งชิ้นแบ่งครึ่งครับ
ทุกท่านครับ ผมว่าเราต้องลงไปข้างล่างครับ
เดี๋ยวผมจุดไฟรอบนะ แล้วซอมบี้ไม่เกิดแล้วครับเนี่ย
แต่ครับผม
สงสัยไฟเราเยอะทำอะไรไม่เกิด
ผมโดนซอมบี้ยิงแล้วครับ
อืม เล่นเหมือนเซียนนะครับ ตอนนี้ โอเค เดี๋ยวเรา
ผมจะคราฟกล่องไว้ให้นะครับ
ไอคิวมีคุณมีหินหรือเปล่าไอคิว
ไล่น้ำไป
มีครับมีมี
โอเค เดี๋ยว
ถ่านอยู่ในกล่องนะครับ
ผมขอไล่น้ำไปจากตรงนี้นะครับ
อืม อันนี้ทำอย่างนี้ให้มันกดคลิกซ้ายค้างนะครับ
เดี๋ยวผมมีหน้าที่ในหาเรื่องให้ก่อนสักครู่ โอ้โหซอมบี้เยอะเลย
ปั๊มฐานกันนะ
โอ้โหมี มีมีมี creeper ด้วย
คลิปเรื่อยๆ อ่ะ เอาไฟมันหรือเปล่าคุณไอคิว ทอช
โอ้ยตอนนี้หิวละ ไปย่างหมูกินก่อนนะ
บอกว่า ต่างคนต่างฟาร์มนะครับ เดี๋ยวตัดไม้รอไปก่อน
อืม
นี่ตัดไม้คุณรู้หรือเปล่าว่า
เอ่อนี่ครับมีแขกรับเชิญมาครับ อยู่บนหัวบ้านเราครับ
อะไรครับผม
นี่ครับ บอกว่าโบกมืออยากได้ลายเซ็นนี่ครับมาแล้วครับนี่
อืม ซอมบี้นะฮะเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอหน่อย
นิกนิกนิก
ไม่มี
นิกกูติดนิกกูติด นิกอย่าตีอย่าตี นิก
<laughs> นี่กติเอ้ยเอ้ยเกือบตก
อุ้ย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 
นี่มึงเห็นอีหยัง นี่มึงเห็นอีหยังของมึง มึงต้องเอาคูมาตักน้ำ
ผมกำลังวิ่งไปครับผมอยากออก
เออผมได้ฆ่าไปนะ
เมื่อกี้เกือบตายครับไม่มีทางออก
อ๋อแล้วทำไมมัน
มึงก็ มึงต่อนี่ก่อน โอ้
โอ้ย
อ่ะครูทั้งเกิดเราทำทางขึ้นให้นะฮะ
คุณจะทำฟาร์มเหรอเอ้ย ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ระวัง
นะ อันนี้นะ เฮ้ย
ไม่ใช่หมดตัดต่อครับ
เดี๋ยว
เฮ้ยซอมบี้น้ำอันนี้บอกเลยว่าของโคตรดี
เอ้ย
อย่าตีเร็วอย่าตีเร็ว
ไม่ไม่ไม่คุณพล
ครับผม เฮ้ย
คุณเห็นแขกรับเชิญไหมอยู่อยู่ทางต้นไม้อะ
ไหนครับ
สี่ขาน่ะสี่ขาน่ะ
ผมมองไม่เห็นเลยว่ะ
นี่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 มาหาผมนี่
เฮ้ยเอาเลยเอาเลยดินปืนนะเนี่ย ไปแล้ว
เอ้ยเอ้ยมันตกไปแล้วป่ะ
เฮ้ย เราปล่อยมันไปนะ เราต้องหามุมว่ะคุณไอคิวเฮ้ย คุณไอคิว
เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
คุณไอคิวครับ
เสียงแบบนี้คุ้นๆนะครับ
นะครับ
คุณนิกสันครับมานี่ครับ คุณรู้หรือเปล่าครับ ต้นไม้ที่มีดอกไม้ขึ้นอย่างนี้เนี่ย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ยที่จะเจอ แล้ว
อ๋อแสดงว่าต้นต้นนี้มันสวยใช่ไหมครับ
ข้างใต้ สิ่งไม่ใช่ครับมันคือถ้ำลับแลครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูมันมีของไว้มันมันเป็นถ้ำลับแลเว้ย หรือเปล่าวะ หรือเปล่าด้วยนะ
คุณไปหาข้อมูลมาหรือยังครับเนี่ยเรื่องนี้
มันมีมันมีครับผมติดตามกลุ่มไหมครับนะครับผม
อ๋อ
แบบนี้เลยต้นนี้เลยข้างล่างเนี่ย
เอ้ยผมว่ามันน่าจะมีนะครับแต่คุณพลดูข้างหลังคุณครับ
เฮ้ย
แขกรับเชิญมาตั้งสามคนครับ
โอ้ เดี๋ยวเราเจอมุมแล้วหรือเปล่าคุณคุณคิวครับเดี๋ยวเรา ต้องเอาแมงมุมนะ
เดี๋ยวผมผมผมแจกลายเซ็นให้ก่อน
ต้องตกปลาแล้วล่ะ เดี๋ยวผมไปเอาแมงมุมมาดีกว่าหาอืม
เฮ้ย ฟาดไกลยังอะ
บอกแล้วว่า
แครี่เหรอซอมบี้ฮะเออ
แมงมุมนี่แหละดีอื้อ อะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าตีเร็วครับคุณไอคิวครับไม่งั้นดาบจะไม่มี damage ครับ
โอ้ยเน็ตเน็ต ping ครับเน็ตผม ping
นี่ครับใครอยากไปชมธรรมชาติครับตามผมมาครับ ผมจะลงไปทางนี้ครับ
นิกสันสายธรรมชาตินะครับผม
ไหนครับ อ๋อนี่คือทำลิฟต์ใช่ไหมครับนี่
ใช่ครับผม
นี่ตรงคุณนิกสันลงไปก็จะเป็นถ้ำใช่ไหมล่ะใช่เลยเพราะว่ามันอยู่บนต้นไม้อ่ะ
เอ้าผมไม่เห็นครับตรงไหนเลย
นี่ครับ
แม่เราต้อง
ลงมาถึงแล้วครับกด นี่ครับ
อ๋อ
ทางนี้ครับ เห็นไหมครับ
เฮ้ยถ้ำธรรมชาติเหรอ
ใช่ครับผม
โอ้ว้าว
เดี๋ยวเราลงไปดูกันนะ โอ้โหเออเออเออ
อุ้ย
คุณคือพระเอกของผมนะ เฮ้ยนึกสารอยู่ตรงนี้ โอเค ผมมีเห็ดเยอะ
คุณอย่าออกมาครับ ผมเจอแขกรับเชิญตัวสีเขียวครับ
ได้ เฮ้ย
เห็ดตัวสีเขียวอะไรครับ
ได้ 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 ได้ครับ ได้
อุ้ยอุ้ยเมื่อกี้ผมเป็นอะไรระเบิด ใคร
เฮ้ยเรา เราอะไรกันเนี่ยเราเราเพิ่งเล่นกันจริงเหรอเนี่ย
อะไรระเบิด
เฮ้ย ผมเจอว่ะ เจอเหล็ก เช็ดเจ๊โอ้โห บอกแล้วว่าเหล็กชิ้นแรกที่เรามี คุณก็ อันนี้มันเก็บได้ไหมเนี่ย
เอ่อนี่ครับผมไม่มีที่ขุดครับ
แต่ว่า พอ
ผม
พอเก็บแล้วมันไม่สว่างครับวะ มันกินได้หรือเปล่าวะ ด้านล่างนี้ต้องมีของดีเนี่ยเลย ลงไปดีไหม ก็พวกคุณไปไหนกันหมดเนี่ย อยู่ตรงไหนที่มันที่พวกคุณเจอซาลามันเดอร์อะ
นี่ มึงฆ่าซาลามันเดอร์เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยแมงมุมเต็มเลย ซอยกูนี่
อ๋อตกใจหมดว่านี่ขาซาลามันเดอร์
นี่ นี่
อะไรเนี่ย
เอาหรือเปล่า
copper อ๋อมันจะเป็น
เอา บอกครับในตอนนี้
อิฐเฮ้ยทำไมมันตกอยู่อย่างวะ
เอาวะ ผมบอกเลยว่า โคตรช่ำโคตรเซียน ก็คือผมนี่แหละ เอ้ย เอาไงดีวะ ถ่านก็ไม่ได้ขุดมาเยอะ ขอจุดไฟรอบถ้ำก่อนแล้วกัน ในคิวดู เฮ้ย มันปลูกอย่างนี้ได้วะ
ก็ปลูกปลูกเลยครับ
เฮ้ย ปลูกเลย
เดี๋ยวผมทำต้นไม้เทียมก่อนดูดิไม้มันลอย
เฮ้ย ไม่ต้องทำ เราทำอย่างนี้แหละ ให้มันลงมา
อ๋อโอเค
เออ creeper อยู่บ้านเราสองตัว
เห็นอะไรครับคุณคน
คุณ
รู้สึกว่าผมจะได้ยินเสียงอะไรตุ้มๆตาม
คุณไอคิว ดู ดูซ้ายมือ ซ้ายมือหลังคุณ หลังคุณ
อุ้ยอุ้ย
ลอกมาไกลๆ เฮ้ย คุณล่อไป เดี๋ยวผมไปซื้อดาบก่อน
เฮ้ยมันอยู่ในน้ำมันมันมันไม่มีแรงสะเทือนครับถ้าอยู่ในน้ำ
เฮ้ย จัด จัดเลยงั้นอ่ะ
เดี๋ยวผมรอให้มันระเบิด
เฮ้ย ผมว่าคิดอะไรดีๆออกแล้ว ไอคิว คุณถอยออกมา เฮ้ย คุณปีนขึ้นไปทำไม
อุ้ย มันมันฉลาดมันขึ้นดิน
เอ้ย
ขึ้นบก
ทำไงอะนะ เราอุดรูดิ โอ้โห อืม สายนี้อุตส่าห์ว่าจะเอามาทำกระจกบ้านนะเนี่ย
เออหินมันขุดไม่ได้เลยเหรอเอ้ยเห็ดนะ
ไม่ คุณต้องเอาขวาน เอาขวาน
อ๋อจะสร้างบ้านตรงไหนครับเลือกที่ดินเลยครับ
เออ เดี๋ยว
เดี๋ยววิศวกรจะคำนวณให้
เราจะสร้างบ้านแถวนี้แหละ ใกล้ๆน้ำอ่ะ
นี่เรามีแอปเปิลว่ะ
แต่ว่าผมว่าตรงนี้ไม่ดีว่ะไอคิว มันไม่มี
อ๋อผมมีไอเดียแล้วคุณอยากได้บ้านสวยๆไหม
มันไม่มี มันไม่มีสัตว์ว่ะ เราต้องเลี้ยงหาที่เลี้ยงสัตว์ คุณคิดว่าไง
ไม่สัตว์สัตว์สัตว์เราเราไม่ซีเรียสเราไปหาตอนไหนก็ได้
คุณก็บ้าหรือเปล่า เราไม่มีอาหารแล้วเนี่ย
เรามีมีแต่ผลไม้นะ
เราจะอดตายกันทั้งนั้นนะเนี่ย พวกเราอ่ะ
เดี๋ยวผมไปหาให้ก็ได้
อืม
ชิบหายแล้วครับ คุณทุกคน คุณเห็นชื่อผมไหมครับ ได้โปรด ได้โปรดขุดหินลงมาด้วยครับ
ไม่เห็นไม่เห็นเออเห็นอะไรเห็น
ตรง
ใจเย็นคุณใจเย็นลงไปอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไม่ไปโผล่อะไรตรงนั้นวะ
เออว่ะครับคุณพลมันมันมีแต่เกาะทั้งนั้นเลยไม่มีสัตว์สักตัว
เอ้ยคุณนิกสันคุณขุดขึ้นมาตรงผมเร็ว
คุณอยากกินปลาแซลมอนไหม
เอ้ยอร่อยนะน่ะเอามาดิ
ผม
นี่ไง
ผมขุดไม่ได้นะครับ เพราะว่า pickaxe ผมแตกอะครับ เมื่อกี้ครับ
เฮ้ยอันนี้แร่เหล็กเฮ้ยมันอย่าตีอย่าตีไปเอ้าไฟดับจุดไฟแน่
โอเคครับ
โอ้นับถือความพยายามนะครับท็อตท็อตเล่มเดียว
เล่มเดียวจากข้างล่างสู่ข้างบน
<laughs> เขามีพรสวรรค์
ไม่มีสัตว์ยังไงครับคุณพลใต้น้ำเยอะมากเลย
เฮ้ยคุณกิน
แซลมอน
ชอบปลาเหรอครับ
นะครับ
เอ้า นี่คุณเน็กอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยคุณเป็นไรอะ เออไอ้คุณนิกสันได้เหล็กมา
ผมจมน้ำตายครับ
ผมขอยืมเหล็กสองชิ้นอะชักคาบขวัญนะเออไปเลย
แตกเลย
โอเคได้แล้ว ขวัญ ทีนี้ก็ถึงเวลาล่าสัตว์ละอืม เอ้ย
เออคุณพลครับไม่มีคนเข้าไปเช็คชื่อในห้องเรียนให้เราเลยเหรอ
เออผมว่าเราควร stop เกมก่อนนะ โอเคเดี๋ยวผม stop เกมไป หาครูแป๊บนึงนะครับ
If you want adventure, then fly to home. But if you wanna travel, then go alone. Yeah, what's the point in us if I never know? Yeah, if you're gonna leave, I'ma let you go. If you want adventure, then fly to home. But if you wanna travel.